สวัสดีครับอยู่กันในเกม Auto Chess ครับ ต้นเกมตอนนี้ครับผมมี sniper สองตัวนะฮะด้านหน้าก็จะเป็นแพนด้าตัวหนึ่งนะครับอ่ะอาจจะไปทาง hunter ได้นะเดี๋ยวเราขายแพนด้าทิ้งไปลงเลเวลแล้วก็ดึงตัว Skull Hunter มาหรือ Beastmaster มานะครับไปสามตัว วันนี้เหมือนจะมีเก้า hunter ได้นะครับไปง่ายอยู่ก็มีเป็นไท hunter ตัวสุดท้ายนะครับอ่ะรอบนี้ฮะก็ hunter เหมือนกันนะครับมีตัวแท้งมาแล้วเป็นวิเศษ summon ลูกออกมาช่วยแท้งฮะ Beastmaster ของเราแตกครับเหลือแต่หมูมาช่วยแท้งฮะก็แลกแลกกันไปอ่ะเออเหลือสองตัวอย่างนี้ชนะฮะ
Come on.
อัปเกรดเป็นตัวสามบาทดีกว่าฮะเอ้ยเป็นตัว Dominator ก็คือ Faceless Void นะครับ Assassin แล้วก็ถ้าเปิดผสานแค่ผสานนี้ผสานเดียว ทั้งทีมของเราเนี่ยจะไม่ติดสถานะ ซี ซี อะไรเลยนะครับ ก็น่าสนใจอยู่ตัวมาเร็วด้วยครับ เดี๋ยวลองดูฮะว่ามาสองดาวได้หรือเปล่าครับอ่ะนี่ครับเปิดผสานนี้ผสานเดียวนะครับผสาน The Greater วงของ Faceless Void ก็จะไม่มีผลละทั้งทีมก็สามารถเข้าไปได้เข้าไปตีได้นะครับ ไอเทมครับผมยังไม่ได้เลือกเลยนะฮะก็หยิบมาเป็นผ้าคลุมก่อนแล้วกันที่เหลือค่อยว่ากันนะฮะไม่รู้ว่าจะไปได้อย่างที่คิดหรือเปล่านี่ครับมันจะเป็นวงเหมือนคล้ายๆ Faceless Void ฮะ sniper อยู่ข้างในก็ตีได้แล้วเวลาโจมตีเนี่ยมีโอกาสที่จะล็อกศัตรูด้วยครับไม่ให้โจมตีไม่ให้ cast skill ก็เป็นผสานที่โหดอยู่ครับเพียงแต่ว่าจะต้องเปิดแค่ผสานเดียวนะฮะไม่มีผสานอื่นมาแซมและก็มีเป็น Aven Knight ครับหรือ Legion Commander ฮะน่าเอามา combo อยู่ฮะมีเป็นเลเซอร์มา Thunder Spirit หยิบมาแปะๆก็ได้ฮะไม่ต้องเปิดผสานนะครับอ่ะไอเทมตอนนี้มันก็ไปทางเวทก็ได้ครับมีเม็ดมานาหรือไปทางกายภาพก็ได้ครับมีไอเทมแบบเร่ง damage
Prince Charming, I'm a horseman in black.
อ่ะเดี๋ยวมาลองดูครับเก็บ stack ได้หรือเปล่าฮะ Legion Commander ก็คือห้ามตายนะถ้าไม่ตายก็คือจะได้ stack แล้วถ้ามา combo คู่กับผสานนี้ด้วยฮะก็คือน่าจะหยุดการโจมตีอะไรไม่ได้เลยฮะอ่ะรอบนี้ครับตายแน่ๆเลยเจอสองดาวมาแพ้ไปฮะ รอบนี้ครับมีเป็น Frost Knight นะครับหรือ Bat Rider นั่นเองเก็บไว้ก่อนนะครับเผื่อไปทาง Knight อันนี้เจอกับ Beast ฮะเปิดมาขั้นหนึ่งเนี่ยมีไบเดนมาก็เตรียมไปทาง Knight เหมือนกันนะครับลูน่าก็มี skill เลเซอร์เราทำงานแล้ววง Faceless Void ทำงานฮะกักขังไปโจมตีไม่ได้ฮะโอเครอบนี้น่าจะรอดนะครับ Legion เราน่าจะได้เก็บ stack ฮะ The Source ตัวสุดท้ายฮะหรือไมเดนนั่นเองชนะไปฮะ
You can't beat me.
อ่าตัวที่สองมาฮะ Thunder Spirit ก็มาฮะ Evil Knight ก็มาก็เดี๋ยวเก็บไว้เผื่อโยกไปทาง Knight นะครับ เมื่อกี้ผมลองเช็คคร่าวๆแล้วนะครับก็เหมือนว่าจะมีคนเล่นเหมือนกันนะฮะไม่คิดว่าจะมีนะ The Greater เป็นภาษาเดียวกันแล้วก็มีสองตัวแล้วด้วยผมก็เลยต้องเตรียมไปทางภาษาอื่นเผื่อว่าเราจะปั้นไม่เกิดนะรอบนี้สองดาวมาสองตัวเลย Witcher มาฮะเปิดมาขั้นหนึ่งแพ้ไป อ่ะ Nightmare ฮะ Nightmare หรือ Death Prophet นั่นเองมาสองตัวก็น่าเอามาปั้นอยู่เพราะว่าดูเหมือนเราก็จะไปทาง Dominator หรือว่า Face Void ไป full ไม่ได้เหมือนกันครับและ Nightmare เนี่ยมันก็ไม่ได้ combo คู่กับ Face Void ได้ดีนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่เน้นทางเวทเดี๋ยวเก็บมาไว้ก่อนนะครับเก็บมาไว้ก่อน ก็เดี๋ยวลองดูฮะว่าไปอะไรดี <laughs> ถ้าไปทางเวทก็ไปได้ฮะเลเซอร์เรามีตัวหนึ่งไมเดนผมขายไปแล้วเมื่อกี้ต้องการเงินมาดึงอีกตัวหนึ่งนะครับเงินมันไม่พออะรอบนี้ครับชนะได้อยู่ฮะแต่ Legion เราแตกครับไม่ได้เก็บ stack เสียดาย
Come on, try to hit me.
Frost Knight อีกตัวหนึ่งนะฮะรอบนี้ creep ละ item ผมยังไม่เลือกฮะโยกไปทางเวทก็ได้อยู่มีอัมบราครับเป็นวิเศษนั่นเองนะฮะ skill มาเป็น summon ลูกมาช่วยแทงนะครับก็อ่ะนี่คือสามบาททีมของเรา <laughs> มีแต่ตัวสามบาทถ้ารอขึ้นสองดาวฮะอะไรขึ้นมาก็เดี๋ยวไปทางนั้นนะครับผมเล่นแบบไม่ได้สนภาษาอะไรมากมายไม่ต้องเล่น full ก็ได้นะครับ
You gotta beat my piggy before you challenge me.
ก็ด้วยความที่มัน เป็นตัว ระดับสูงนะฮะตัวแพงอะไรอย่างนี้มันก็มีความเก่งอยู่ในตัวอยู่แล้วไม่จำเป็นต้อง full เปิดเปิดมาให้มัน support กันก็พออ่ะรอบนี้ฮะได้ Death Prophet ขึ้นมาหรือว่า Nightmare นี่เองครับขึ้นมาเป็นสองดาวก็เปิดเป็น Soul Clan ซึ่งน่าเสียดายฮะวันนี้ก็คือได้แค่สองเลยนะครับได้แค่สองเลยเพราะว่าตัวห้าบาทเราโดนแบนไปปกติถ้าไปก็คือไปสี่ได้ครับทำวิสาขั้นหนึ่งแต่เราจะเล่นสองก็เล่นได้ฮะแล้วก็ไปเปิดทาง mage แทนให้ Death Prophet เนี่ย skill ได้แรงนะฮะก็ฉีกๆไปไม่จำเป็นต้องแบบว่าไป full เพราะงั้นครับ item ก็เดี๋ยวไปเน้นทางเวทนะฮะมี mana เริ่มต้นมาแล้วนิดหน่อยก็เดี๋ยวไปเน้นทางเวทให้ skill ได้แรงขึ้นนะครับ skill ของ Death Prophet นี่ก็คือเหมือนกับปล่อยวิญญาณออกมาและวิญญาณเนี่ยเป็น damage เวทนะครับพอกลับเข้ามาหาตัว Death Prophet มันก็จะได้ เอช พี กลับคืนมาด้วยนะครับอ่าเพราะงั้นเดี๋ยวเราเปิด Soul Clan มาขั้นหนึ่งก็ได้ซึ่งจะมีตัวอยู่ใน Extend Pool
You gotta beat my piggy before you challenge me.
อ่ะโอเคฮะตัวไหนสองดาวเราก็เล่นตัวนั้นแหละครับจะเห็นได้ว่าหลายๆคลิปผมก็เล่นประมาณนี้ <laughs> เราไม่ได้เล่น fix สายตั้งแต่แรกนะฮะก็ item มาเลือกที่หลังก็ได้ต้นเกมแพ้ไม่เป็นไรครับไม่ต้องซีเรียสนะฮะอ่ะ item เดี๋ยวขอลองดู item แนะนำกันหน่อยฮะในเกมเขาแนะนำเป็นอะไรนะฮะก็อ๋อเป็นภาษาคีระนะฮะแล้วก็เป็น item คล้ายๆกับ Bloodstone อืมงั้นก็เดี๋ยวเอาเป็นคาถานะครับแล้วก็เป็นคาถาอีกอันหนึ่งก็จะเป็น Bloodstone อันเล็กรออัปเกรดขึ้นมาเป็นอีกขั้นหนึ่งครับ ก็หมดแล้วฮะ item ตอนนี้นะครับ มันก็สร้างเป็นสร้อยได้ฮะสร้อยที่กัน ซี ซี ก็น่าสนใจดี ถ้าเล่นเป็นตัวแบกก็คือของมันจะต้องมีนะครับอ่ะรอบนี้ฮะเจอกับมนุษย์นะฮะวง Faceless Void กลางไปฮะทำอะไรไม่ได้เลยเรียบร้อยเลย อันนี้ยังไม่ได้เปิดเวทเลยนะเนี่ย
Come on, try to hit me.
มาอีกตัวฮะ Nightmare ครับโอเคเดี๋ยวเราอาจจะเอาขึ้นสามดาวก็ได้นะครับ แล้วสร้อยกัน ซี ซี อันนี้ผมว่าน่าจะต้องมีเนาะกันสถานะผิดปกติทั้งหลายแต่ไม่ได้กันเวทครับก็จะต่างจากเฟสลบหน่อยหนึ่งนะครับอาจจะงงๆหน่อย <laughs> แต่ถ้ามีสองอันนี่คือโอเคเลยกันทุกอย่างนะครับอ่ะเก็บเงินนะฮะเก็บเงินหรือว่าจะสุ่มเลยก็ได้ฮะตอนนี้ก็สามสิบเปิดนะสำหรับตัวสามบาทเดี๋ยวลองดูก็ได้นิด นึง
Nothing is true.
อืม Werewolf นะฮะผมจะเอาขึ้นสามดาวอะ
Everything. Uh, something, something.
Ghost Kit นะฮะ Ghost Kit หรือพัดนั่นเอง skill เป็นแบบดึง hook มานะฮะเราก็จะเปิด
My father's Franken
Soul Clan ได้ขั้นหนึ่งฮะ Dominator เอาออกไปฮะน่าจะไม่ได้เล่นละ
Not that tasty.
ก็ Soul Clan ภาษานี้เนี่ย เวลาเปิดปุ๊บจะได้สองช่องมา ไอ้สองช่องเนี่ย ใครก็ตามที่เข้าไปยืนนะมันจะได้เลือดแล้วก็ได้ damage นะครับ เป็น damage กายภาพ ซึ่งถ้าตัวเน้นกายภาพเข้าไปยืนก็น่าจะดีนะได้ทั้งเลือดได้ทั้ง damage แต่นี้เราเอา Death Prophet เข้าไปก็คือได้แค่เลือดนะครับ ซึ่งเลือดเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับผลรวมของผสาน Soul Clan นะฮะ จะเห็นได้ว่าตัว Death Prophet ของผมเนี่ยได้เลือดเยอะมากๆ รวมทั้งเมื่อกี้เนี่ยผมเอา Sand King เข้าไปนะครับ เป็นตัวหนึ่งดาวนะก็ได้เลือดเยอะเหมือนกันนะฮะ อ่ะเรียบร้อย
<laughs> Wanna see how you lose?
ก็เดี๋ยวรอเปิดผสานเวทนะครับ เปิดผสาน mage ขึ้นมาให้ skill เดี๋ยวแรงขึ้น แล้วก็สุ่มเลยดีกว่านะฮะ ไม่ลงไม่รอแล้วได้ Fire Spirit มาครับ ได้เป็นผสาน mage มายังไม่ได้ฮะ อีกตัวหนึ่งครับ ขาดอีกตัวหนึ่งก็ต้องสุ่มนะครับ เอาไปแทน Sand King ได้
Nothing is true.
อืม ลุงมาอย่างเร็วเลยฮะป้าแสงโอเคเลยฮะ
Everything.
ตอนนี้เปิด mage ได้แล้วฮะ ด้าก็มีสี่บาทเป็นตัวแท้งมายืนตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเอาเลเซอร์มายืนก็ได้ ก็จะได้ เอช พี กับ Attack นะครับ กับ damage นั่นเอง แต่ damage กายภาพน่าจะไม่ค่อยได้ใช้กัน เพราะว่าเราจะเน้นทางเวท ก็ไปเน้นทาง เอช พี นะฮะอ่ะรอบนี้ครับ Assassin โดดมาเลเซอร์ก็ skill ฮะ เก็บกวาดไปนิดหน่อยนะ Death Prophet ของเรา Nightmare ของเราก็คือ skill ไปแล้วฮะ เก็บกวาดไปพอสมควรชนะไป
Come on, try to hit me.
อ่า Thunder Spirit ฮะสองดาวเรียบร้อยครับ มีเป็น The Sword นะฮะ Maiden นั่นเองครับ
I'm a magic user, not a magic fountain.
มาเปิดเป็นมนุษย์ได้ฮะ แล้วก็ Red Fox Swordman ครับ น่าเอามาเล่นอยู่ เพราะว่าช่อง Soul Clan นะครับ มันจะได้ Attack ตามค่า Attack ของเจ้าพวก Soul Clan นะ ในขั้นที่หนึ่งนะ มันจะได้แค่พวก Soul Clan แต่คือ ยี่สิบห้า เปอร์ของค่า Attack นะครับ
My father's Franken
ไม่ได้เอามา ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นนะครับ อ่ะโอเค
Not that.
ผมลองสุ่มๆดูไม่เจอตัวอะไรที่น่าสนใจฮะอันนี้ไม่ได้จัดตัวด้วยครับ ก็ Assassin Creep นะครับ โดดมาไม่น่าติดปัญหาอะไรฮะ skill ของเราน่าจะเอาอยู่แล้วก็สองดาวแล้วด้วยครับ ไม่ต้องจัดตัวก็ได้
You gotta beat my piggy before you challenge me.
อ่ะ item ครับ ผมเลือกแล้วผมจะไปทางเวทนะฮะ Red Fox Swordman ก็คือขายทิ้งไป รอบนี้มีไซเลนมายั่วฮะ ก็น่าเอามา เล่นอยู่แกเอ
My hair looks tired.
อน่าเอามาปั้นเหมือนกันนะครับอา
Time to feed them.
เกลไนท์ครับ Omni Knight นั่นเอง ครับก็หยิบ
The holy light will shine and show the way.
มาเป็นตัว แท้งด้านหน้าก็ได้ฮะจะได้เปิดมนุษย์ได้ด้วย แล้วก็อาขาดช่องหนึ่งนะครับต้องเวลเจ็ดถึงจะเปิดมนุษย์ได้ หรือว่าถ้ารีบเปิดก็คือเอาแท้งเหลือแค่สองตัว อ่ะลองดูฮะอยาก ได้หนังสือ
Feel the fire of the phoenix.
อี เอ็กซ์ พีด้วยครับเดี๋ยวอาจจะไปทางเวลสิบสองอะไรเหมือนคลิปที่แล้วก็ได้นะ ก็ต้องสะสมหนังสือ เอ็กซ์ พี
You can't turn back the The holy light.
อืม โอเคฮะสองดาวสองตัวฮะด้านหน้าโอเคฮะน่าจะพอยืนได้อย่างนี้ แต่จะได้หนังสือ เอ็กซ์ พี หรือไม่ได้นี่ก็ขึ้นอยู่ว่ามนุษย์จะตายหรือไม่ตายด้วยนะฮะ <laughs> ถ้ามนุษย์ตายก็คือไม่ได้เหมือนกันนะต้องยื้อชีวิตไว้ให้พวกมนุษย์เหลือสักตัวหนึ่งอะรอบนี้เหลือฮะได้มาหนึ่งเล่ม
Come on, try to hit me.
โอเคเดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันต่อนะฮะผมไม่รีบลงเลเวลผมอยากได้ Nightmare สามดาวและเดี๋ยวไปเวทให้ได้มากที่สุดนะครับก็ทำให้
Wanna see my new trick?
skill ได้แรงขึ้นอ่า Dragon Knight ฮะเอามาลงได้นะครับเป็นตัวต่อไปได้ Knight ขั้นหนึ่ง Fire Spirit ฮะเอาเว้น Knight ช่างมันนะครับวันนี้อาจจะไม่เน้นทางมนุษย์หกนะก็ไป Soul Clan คู่กับ Mage ครับวันนี้มีคนเล่น Mage ทีมหนึ่งเหมือนกัน รอบนี้ครับเจอกับ Beast ฮะก็เป็น Druid นะครับมีแมลงมาขั้นหนึ่งอ่ะ skill เลเซอร์ไป Death Prophet ก็เก็บกวาดไปอ่ะชนะไป
Come on, try to hit me.
จะสามดาวให้ผมไหมเนี่ย <laughs> โอเค Flame Wizard นะครับ
Burning burst fire!
แล้วก็มีทาง Warlock ฮะเปิดได้เหมือนกันก็ทำให้ทั้งทีมเนี่ยดูดเลือดได้นะครับแต่ถ้าเราเน้นทางเวทไม่ต้องมีก็ได้นะเน้นไปทางแรงดีกว่าฮะแม้ว่า skill จะได้ดูดเลือดนะ skill ได้ดูดเลือดสิบห้าเปอร์ โอเคหมดแล้วนี่คือไม่ได้เก็บตังค์เลยเนี่ย รอบนี้ครับเจอกับ Witcher ฮะก็ใช้เป็นเอ้าเหมือนกันเลยฮะ Death Prophet เอามาเปิด Warlock คู่กับ Alchemist นะฮะและสองดาวแล้วด้วยผมกะจะทำสามดาวสักหน่อยฮะสุ่มเจอยากเลยฮะอย่างนี้ชนะได้อยู่ครับ
You gotta beat my piggy before you challenge me.
Argel Knight ฮะ Omni Knight เราสองดาวเรียบร้อยนะเดี๋ยวขาย The Sword ทิ้งไปอาจจะไม่ต้อง เล่นก็ได้
The holy light will shine and show the way.
เน้นๆตัวแพง skill เวอร์วังมาก่อนนะครับ <laughs> อ่ะ Ghost Kid ฮะอันนี้ถ้าสามดาวได้จะ ดีมากๆครับเพราะ
Don't gain too much weight.
ว่าตัวที่ยืนในช่องเนี่ยจะได้เลือด ตาม Soul Clan นะครับยิ่งสามดาวก็คือได้เลือดเยอะเนาะก็ทำให้
You'll be eaten for dinner.
Death Prophet ถึกมากขึ้นนะครับอ่ะมนุษย์ฮะสงสัยต้องเอาออกไปก่อนครับช่องมันเต็มนะฮะโอ้ ต้องการ
The holy light will shine and show the way.
ต้องการตัวทั้งนั้น เลยเดี๋ยวต้องเอามนุษย์ออกไปก่อนนะไม่ต้องมีก็ได้เอาตัวสามดาวมาก่อนนะครับ เจอกันแล้วฮะ The Greater ครับ Faceless Void อันนี้เราไม่สามารถควบคุมอะไรเขาได้เลยฮะสตง stun อะไรไม่ได้เลยนะครับ กลับกันฮะเขาสามารถ stun เราได้ สามารถหยุดการโจมตีเราได้นะฮะ เพราะงั้นถ้าจะสู้กับทีมนี้ก็ต้องเน้นทางแรงไปเลยทำ ซี ซี อะไรไม่ได้เลย แล้วผมว่า Death Prophet เป็นตัวเลือกที่ดีฮะในการเคาน์เตอร์นะเพราะว่า skill ไปก็คือปล่อยทิ้งเลย เ ดี๋ยววิญญาณมา
Come on, try to hit me.
ทำงาน เอง โอเคฮะผมว่าจะสุ่มแต่เดี๋ยวเราไปเวลเจ็ดก่อนดีกว่าฮะตัวสามบาทมันก็ไม่ได้ rate ที่จะตกนะฮะ rate เท่าเดิมแต่สุ่มก่อนได้เจอก่อนเท่านั้นเองนะฮะอ่ะได้มาสองตัวแล้วครับตอนนี้ขาดอีกสี่ตัวเนี่ย
Challenge me.
โอเค item ค่อยว่ากันฮะ Ghost Kit ขึ้นสองดาวสองตัวเรียบร้อย item หมอ item ก็เดี๋ยวมานี่แล้วกันฮะได้ regen ได้ เอช พี ด้วยนะฮะแล้วเมื่อกี้ตอนตี creep เนี่ยมันได้ชิ้นส่วน item มาด้วยเนี่ยเอามาผสมนะครับได้ลด cooldown ยี่สิบเปอร์อ่าก็น่าสนใจครับไปทำรี cooldown ในขั้นสุดท้ายนะครับหรือว่าอีกอันหนึ่งก็คือ Mentoring One นะครับอันนี้เมื่อ skill จะได้ Silence แล้วก็ทำ damage แรงขึ้นด้วยแต่ไม่ค่อยน่าสนใจนะครับผมเอารี cooldown ดีกว่าดูมันแบบน่าจะวิญญาณเต็มสนามนะครับในขั้นสุดท้ายนะในตอนนี้ได้แค่ลด cooldown ก่อนแล้วก็ item ที่เหลืออยู่นะครับก็เดี๋ยวมาทำเป็นนี่ฮะเตรียมไปทาง item คีระในขั้นสุดท้ายก็ได้เหมือนกันนะฮะ ก็ถ้ามีนะเราแค่เอา Alchemist มาแปะตัวหนึ่งก็ได้แล้วนะครับเปิดภาษาคีระให้ Death Prophet ตาม item แนะนำเลยซึ่งจะได้เลือดเยอะมากๆครับรอบนี้ฮะเจอกับดรูอิดฮะสามดาวมาไม่ติดปัญหาอะไรครับ
Come on, try to hit me.
Dragon Knight ฮะรอขึ้นสองดาวเดี๋ยวต้องเอาตัวไปแปะสนามก่อนแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ตัวเต็มเต็มไม่ก็เลเซอร์ฮะขายได้อ้าว Ghost Kick ฮะรอขึ้นสามดาวแปะไปสองตัวก่อนแล้วกันฝากไว้ก่อนต้องรีบสุ่มเคลียร์ช่องเคลียร์ช่องโอเคฮะได้ Fire Spirit ขึ้นมาเป็นสองดาวแล้วก็เลเซอร์ขายทิ้งไป รอบนี้ฮะเจอกับ Warrior นะครับมีเป็น Marine ฮะกันเวทนิดหน่อยมี Doom มาฮะ Doom ก็ไป Doom ใส่ Fire Spirit นะครับ Nightmare เราชิวเลยฮะไม่ติดปัญหาอะไรครับยาวไป
You gotta beat my piggy before you challenge me.
อ่ะมาแล้วฮะ Venomancer หรือว่า Alchemist นะฮะแต่ตอนนี้ช่องเต็มเดี๋ยวค่อยหาที่หลังก็ได้ส่วน item เด้งเลือดเมื่อกี้นะผมเอาให้ Argel Knight ครับก็เปลี่ยนไปให้นี่ละ Ghost Kit นะครับมันจะได้ เอช พี มาสองร้อยห้าสิบนะซึ่งเลือดของตัว Soul Can เนี่ยมีผลมากๆเลยยิ่งมีเลือดเยอะก็ยิ่งส่งผลให้สองช่องที่ได้ buff เนี่ยได้เลือดเยอะขึ้นด้วย รอบนี้ครับเจอกับ Knight ฮะมีเป็นมนุษย์นะครับแพนด้าสายฟ้าก็มาฮะ Storm Spirit ครับและก็เรียบร้อยฮะหายไปอย่างรวดเร็วเลยวะนี่แค่ skill เลเซอร์เอง <laughs> เลเซอร์ไม่มีอะไรเลยนะฮะ
You can't beat me.
โอเคเดี๋ยวเราสุ่มกันบ้างดีกว่า Strange Egg ครับหรือ ไอ โอ นี่ฮะเดี๋ยวแปะไว้ก่อน
I am the Eggman.
ขึ้นสองดาวกันหน่อยฮะขอช่องหน่อยโอเคฮะได้ช่องมาช่องหนึ่ง
Glory of the Holy Knights!
อันนี้ทีม Hunter นะครับ Hunter วันนี้ไป full ได้ก็น่าเล่นอยู่มาเปิดคู่กับอีเกอร์สิตฮะเจาะเกราะไป Nightmare เราโดน swap ไปอยู่ด้านหลังครับก็ไป skill โดนตัวด้านหลังเต็มๆเลยฮะอย่างนี้ชนะไป
You can't beat me.
สองดาวสองตัวฮะขาดอีกสามตัวเท่านั้นลำบากลำบากส่วนบอนเดเชนนี่ก็คือย้ายไปเรื่อยเลย <laughs> ไปให้แทงดีกว่าแทงไม่มี item เลย สงสัย Ghost Kid ได้ขึ้นสามดาวก่อนแหละขาดอีกตัวเดียวนะครับส่วน Nightmare เนี่ยมีคนเล่นซ้ำนะครับมันก็เลยแบบเจอยากหน่อย
Come on, try to hit me.
อ่าโอเคฮะตอนนี้อัปเกรดได้แล้วนะครับสำหรับ Bloodstone ฮะขึ้นเป็นอีกขั้นหนึ่งมันก็จะแรงมากขึ้นนะ skill ก็ดูดเลือดได้แล้วนะฮะแล้วก็เหมือนกับ stack เนี่ยปกติจะได้แค่สิบ stack ตอนนี้ไปยี่สิบแล้วละและ stack มันก็จะบวก damage ของเวทขึ้นมานะครับอ่ะเรียบร้อยฮะสามดาว Ghost Kid ไปซะก่อน รอบนี้ครับ Warrior นะฮะเปิดมาขั้นสองแล้วก็ใช้เป็น Ghost Kid เหมือนกันนะเนี่ยเอามา hook นะฮะอ่ะ skill ของ Death Prophet ของเราฮะ skill ไปแล้วฮะไม่มี Marine มั้งสบายเลยนะครับโดนเต็มๆ
You can't beat me.
โอเคครับแตกไปหนึ่งทีมนะฮะเดี๋ยวขอดู item หน่อยสร้างเป็นอ่าก็ถ้าเรามีไอ้เจ้านี่สองอันก็คือแบบไม่ต้องทำภาษาทีละเลยฮะใช้ item เป็นเองนะ <laughs> แต่ต้องอัปเกรดให้ได้สองอันนะครับโอเคฮะลองสุ่มตัวกันต่อฮะหาไม่เจอเลยแล้วก็เรียบร้อยมาแสงสองดาวเรียบร้อย หรือผมควรจะหยุดสุ่มดีจริงๆก็คือถ้าได้อีกสักสองตัวก็คือไปสามดาวได้แล้วนะครับรอบนี้ฮะเจอกับมนุษย์ครับเลเวลเราเริ่มต่างแล้วนะฮะเขาเริ่มแปดเริ่มเก้ากันแล้วเรายังเจ็ดอยู่เลย
<laughs> Wanna see how you lose?
อ่ะเดี๋ยวลองสุ่มหน่อยกันฮะขาดอีกแค่สองตัวเองโอ้โห Thunder Spirit โอเคฮะไม่มี ไม่มีฮะหมดแล้วครับเดี๋ยวเคลียร์ตัวสิบบาทเก็บตังค์เลยแล้วกันนะครับก็อาจจะพักสุ่ม ก็คือมีคนเล่นฮะทีมหนึ่งนะครับมันก็เลยเจอยักษ์เอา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 ออกไปแล้วออกไปแบบเอา แย่เลยดิ ไม่ทราบว่าหลุดหรือออกฮะแต่ถ้าออกแบบนี้คือตัวมันไม่เข้าพูนะฮะตัวมันไม่เข้าพูทำให้แบบมันก็ยังหาไม่เจออยู่ดี โอเคฮะเดี๋ยวลองเอาเลเวลสู้ก็ได้ครับผมก็เดี๋ยวเก็บตังค์ลงเลเวลฮะเรามีหนังสือ เอ็กซ์ พี อยู่เก้าเล่มอาจจะไปที่เลเวลสิบเอ็ดได้อยู่ในช่วงท้ายเกม
<laughs> Wanna see how you lose?
แตกไปอีกหนึ่งทีมนะฮะตอนนี้ก็คือทีมที่มี Death Prophet ไม่ได้ออกยังอยู่ยังอยู่ในเกมเพราะงั้นเราเลิกสุ่มนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเราเก็บเงินลงเลเวลแล้วกันเอาเลเวลสู้แล้ว ก็จริงๆเขามี Death Prophet อยู่แค่สองดาวตัวเดียวนะครับมันน่าจะสุ่มเจออะแต่มันยากไงตัวเหลือน้อยแล้ว อันนี้ทีม Warrior นะครับเปิด Marine มานิดหน่อยฮะกันเวทมี barrier กันเวทนิดหน่อยนะครับ มาแสงยิงไปไม่ตายและ skill ของ Doom เนี่ยไปโดนตัว Ghost Kid นะฮะหรือพัดนั่นเองก็ไม่ติดปัญหาอะไรนะฮะ
Come on, try to hit me. Wanna see how you lose?
เคลียร์ creep ไปเรียบร้อยแล้วก็มาแล้วฮะไอเทมที่เปลี่ยนตัวเองเป็นครีละนะครับเพิ่มขึ้นมานะครับอ่าแล้วก็เหลือแค่หาตัว
Praise the holy light.
Alchemist นะลงเป็นตัวต่อไปก็ได้นะจัดไปครับนี่คือตรงไอเทมแนะนำที่เขาแบบแนะนำมาเลยฮะระบบแนะนำมาเลย อ่ะส่วน Ghost Kit เนี่ยก็เดี๋ยวกลับมาเป็น Bonded Chain อีกอันหนึ่งครับเผื่อทำได้อีกอันหนึ่งนะ ที่เหลือมันก็เป็นไอเทมโจมตีกายภาพแล้วฮะแล้วก็มี Sun Chaser Drum นะครับมาเร่ง mana เหมือนกับรองเท้าเด้ง mana นั่นเองนะครับก็เก็บไว้ทำคาถา Hex ดีกว่า Voodoo Staff ก็ถ้า Alchemist ไม่มาก็ Ogre Magi ก็มาก็ได้นะครับ <laughs> มีทางเลือกอยู่ได้เวทมาด้วยครับแต่เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ Alchemist ค่อนข้างดีกว่ามันได้ Warlock มาขั้นหนึ่งและตัวสี่บาทด้วยมันได้ยืนนานกว่าซึ่งถ้าปั้นเกิดก็ไปลงช่องที่โซแคน
You gotta beat my piggy before you challenge me.
ก็เกิดเหมือนกันนะฮะ อ่ะเก็บตังค์ได้ห้าสิบแล้วนะครับลงเลเวลฮะ เจอกับ The Creator นะครับ Faceless Void นั่นเองโอ้โหและ skill มาเต็มสนามครับไม่ได้ทำอะไรเลยครับแล้วก็โดนล้วงโอ้โหยับยับเลยเด้งเลือดกลับมาทันไหมไม่ทันครับแตกครับรอบนี้โอเคผมต้องหาวิธีแก้ทีมนี้แล้วนะครับไม่งั้นท้ายเกมผมสู้ไม่ได้นี่ขนาดเขาไม่มีสามดาวเลยนะฮะแต่ก็คือแบบหยุดการโจมตีไป ก็ต้องเลเวลสู้ไปฮะตอนนี้เวลแปดนะครับลงไป Death Prophet สองตัวเดี๋ยวเราหา Alchemist สักตัว หนึ่งครับขอแค่ตัวเดียวมาเปิดผสานนะฮะหรือจะเอาเว
Praise the holy light.
Venom, Venom,
นอมเวนอมไปเปิด Warlock
when do I get a movie deal?
<laughs> ดัก Assassin ก็ได้
Venom, Venom, when do I get a movie deal?
โอเคมาแล้วนะครับผสานคีระของเราได้เปิดละได้ Warlock มาขั้นหนึ่งด้วย
The secret to creating gold?
ครับแปะไป
The sell button is up on the right.
อ่ะเกิดไม่เกิดลองดูกันนะครับ ความสามารถของผสานนี้ฮะก็คือตัวที่ตีใกล้ตายเนี่ยจะเพิ่ม Max เอช พี สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เพิ่ม damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถ stack ได้แปดครั้งนะครับอืมแต่เราหลักๆก็คือเอามาเป็น เอช พี นั่นเองนะฮะดู เอช พี ของ Death Prophet ฮะโคตรเยอะตอนนี้ ห้าพันสองร้อย แล้วนะฮะโอ้โห นี่คือยังไม่สามดาวนะ
You gotta beat my piggy before you challenge me.
ถ้าจะให้โหดกว่านี้ก็ต้องสามดาวนะครับอ่ะไอเทมที่เหลืออยู่มันก็เอาไปให้ Alchemist ได้ฮะแต่ตอนนี้ยังไม่สองดาวก็เดี๋ยวดองไว้ก่อนนะครับ เพื่อทำเป็นไอเนี่ยที่สะท้อนนะครับจะได้ให้พัดไปรอบนี้ฮะเจอกับ Warrior ฮะอันนี้ไม่ติดปัญหาอะไรครับชนะไป
Wanna see how you lose?
อาเกลไนท์ฮะสามดาวเรียบร้อยครับโอเคตอนนี้สามทีมสุดท้ายฮะหนึ่งทีมที่เราต้องการให้ออกก็คือยังไม่ออกครับยังหน้าเทาอยู่เลยนะ โอเคผมก็เลยไม่กล้าสุ่มเลย
Me.
นี่ครับไอเทมได้อยู่นะฮะทำสองอันก็ได้ฮะไอเทมคีล่าแต่ผมจะเอา reset cooldown นะครับคราวนี้วิญญาณก็จะเต็มสนามฮะและตัวแบกของเรามันก็อยู่ที่ Death Prophet ด้วยฮะอ่า Dragon Knight มาโอเคฮะ reset cooldown ไปส่วน Voodoo Staff น่าจะไร้ผลนะฮะน่าจะหยุดการโจมตีของ The Greater ไม่ได้ฮะเฮกไม่ได้นะเพราะว่าผสานเขาแบบป้องกันไว้อยู่งั้นเราก็เอาดีฮะเร่ง mana ไปครับจะได้ skill ได้เร็วขึ้นแม้ว่าจะโดนวงก็น่าจะต้องมีผีแบบทำ damage ให้หน่อยนะฮะ ลองดูกันลองดูกัน ถ้ามันไม่ work ก็เดี๋ยวต้องปรับตำแหน่งฮะเอาตัวแบกไว้ด้านหน้าตัวแทงไว้ด้านหลังแทนนะครับเพื่อดักกันโจมตีของ Assassin นะฮะรอบนี้ครับเจอกับทีมที่ออกไปแล้วนะฮะแต่ตัวยังไม่ออกก็เรียบร้อยครับ
Wanna see how you lose?
ก็ยังคงจะเหลืออีกสองแต้มนะ <laughs> โอ้โหจะสุ่มก็ไม่ได้สุ่มนะครับกลัวไม่เจอขาดอีกแค่สองตัวเอง อ่ะลองปรับตำแหน่งดูนะครับคุ้มครองไว้คุ้มครอง Death Prophet ไว้ก่อนโอ้โหตายอย่างรวดเร็วเลยว่ะโดนล้วงสามดาวนี่แล้วดิ Phantom Assassin นะฮะรวดแรงรวดแรงรวดแรงรวดเร็วแล้วหยุดอะไรไม่ได้เลยครับโอ้โหเรียบร้อยเลย อ่ะทีมนู้นแตกแล้วครับตัวมาเลยฮะ Nightmare ครับขาดอีกตัวหนึ่งนี่ผมใส่สองอันเลยก็ได้นะมันจะ stack ให้ปะก็คือแบบเวทแรงๆไปเลยฮะ ส่วนดาบตอนนี้คืออยากได้สะท้อนมากเลย <laughs> ก็คือต้องหาเสื้อเกราะสักอันหนึ่งครับมาทำเป็นสะท้อนนะสะท้อน damage ไปก็น่าจะช่วยได้นิดหน่อยแล้วเรามีดาบสองอันนะครับมันจะเป็นการทำ damage แบบ auto นะฮะต่อให้โดนขัดการโจมตีแต่ไอเทมมันน่าจะทำงานนะน่าจะสะท้อนได้ครับก็เลยยังไม่ทำไอเทมให้ Alchemist เลยเพราะว่าทำไปก็คือแบบโดนล็อกอยู่ดี ลองดูครับรอบนี้ผมเอา Nightmare ไว้ด้านหน้าเลยนะครับโอ้โห Faceless Void สองตัว กลางวงครับหนักหน่วงหนักหน่วงแล้วก็โดนล็อกอีกฮะ skill แบบแทบจะไม่ได้ทำงานโอ้โหหนักว่ะ สงสัยจะแพ้ หยุดการโจมตีไม่ได้เลยฮะ สะท้อนก็ไม่มีครับ เสียใจ เดี๋ยวรอบนี้ถ้ารอดนี้ก็คือไปรอลุ้นคลิปนะฮะอ่ะ
All the beauty will turn.
ไปสามดาวดีกว่า
Want secret to creating gold? The sell button is up on the right.
Is it you or me who is living in the tree?
สามดา วจะพลิกเกมได้ไหมนะ คือตอนนี้ช่องโซแคนไม่ค่อยสำคัญแล้วครับ เพราะว่าแฟนทอมตีโคตรแรงเลย แค่ไหนก็ตายเอาเวนอมแมนเซอร์ฮะ
I wonder if want secret to creating gold?
หรืออันคมิทับขึ้น สองดาวนะฮะ
The sell button is up on the right.
แปะไป แปะไป เอ่อ แปะ เอ้า ไม่ทันวะ ไม่งั้นอาร์เคลไดจะได้เลือดมาอีกหน่อยครับ อ่ะ รอบนี้ฮะ ได้สามดาวมาแล้ว โดน damage ยับยับเลยฮะ หายไปครึ่งหลอดแล้วก็กลับมาฮะ เลือดคืนมา เฮ้ย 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 สามดาวพลิกเกมแล้ววิญญาณฮะ อย่างเยอะครับ
You wanna see how you lose?
เรียบร้อยฮะ โอ้โห กว่าจะสามดาวต้องรอทีมนู้นแตกก่อนเนี่ยครับ <laughs> ผมสุ่มตั้งนานนะ ถ้าสามดาวได้เร็วกว่านี้ฮะ ตัวเราจะมีมากกว่านี้ครับ อ่ะ โอเค เจอ The Greater ก็ต้องประมาณนี้ครับ ก็คือเอาแรงเข้าสู้อะแล้วก็ถ้ามีไอเทมแบบแก้ทางได้ก็ดีนะครับ พวกเฮกพวกอะไรมันทำอะไรไม่ได้อยู่ละ เสียดายว่าไม่มีสะท้อน นะครับ ก็รอลุ้นไอ้เจ้านี่อยู่คลิปชุดต่อไปครับ
These hands can penetrate dreams,
มัน จะทำสะท้อนอะไรได้หรือเปล่า
but couldn't grasp the glimmer of hope.
แต่อาจจะไม่ได้ก็ได้ครับ เพราะว่าเป็นไอเทมระดับสูงแล้ว ผมก็ลืมดูไป รอบมันไกลแล้วนะครับ ไอเทมเล็กมันไม่มีแล้ว
All the beauty will turn
ไอเทมเล็กก็ได้จากทีมที่แบบว่าแตกๆไปเท่านั้นนะฮะในช่วงท้ายเกม อ่ะ โอเค วันนี้ไว้เพียงเท่านี้ฮะ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม และขอขอบคุณผู้สนับสนุนตามรายชื่อบนหน้าจอนี้เลยฮะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ